สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พวกเราจะมาทำการนำเสนอเรื่องวิธีการทางวิทยาศาสตร์นะคะ ในรายวิชาเคมีค่ะ ของครูทิตินัทค่ะ วิธีการทางวิทยาศาสตร์ หมายถึงการค้นคว้าหาข้อมูล และความรู้ทางวิทยาศาสตร์ตามขั้นตอน เพื่อค้นหาข้อเท็จจริง ศึกษา และอธิบายสิ่งต่างๆ ที่เกิดขึ้นเหล่านั้น ได้อย่างเป็นระบบ ถือเป็นเครื่องมือสำคัญในการทำงาน และเป็นบทเรียนพื้นฐานในวิชาวิทยาศาสตร์ที่ควรรู้ เพื่อนๆเคยสงสัยกันไหมคะว่าวิธีการทางวิทยาศาสตร์มีกี่ขั้นตอนและมีอะไรบ้าง วิธีการทางวิทยาศาสตร์มี ห้า ขั้นตอนดังนี้
หนึ่ง การกำหนดปัญหา การสังเกตเป็นจุดเริ่มต้นของการกำหนดปัญหา เพียงลองสังเกตจากสิ่งต่างๆรอบตัวผ่านประสาทสัมผัสทั้งห้า เช่น ใช้ตาสังเกตธรรมชาติ ใช้หูสังเกตเสียงฟ้าร้อง ใช้มือสัมผัสสัตว์ รวมไปถึงการสังเกตการเปลี่ยนแปลง เอาใหม่ รวมไปถึงการสังเกตการเปลี่ยนแปลงและสิ่งผิดปกติ เมื่อเริ่มสังเกตเห็นสิ่งใดสิ่งหนึ่ง จะนำไปสู่การตั้งคำถามหรือการกำหนดปัญหา ซึ่งการตั้งปัญหาที่ดีจะต้องมีขอบเขตหรือไม่กว้างมากเกินไป และสามารถหาคำตอบได้
การตั้งสมมติฐานหรือการคิดคำตอบล่วงหน้า เป็นกระบวนการคาดคะเนคำตอบ โดยอาศัยจากการสังเกต ประสบการณ์เดิม หรือคลังความรู้ที่มีอยู่ การตั้งสมมติฐานที่ดีนั้น สามารถตรวจสอบได้ และทดสอบได้ รวมถึงจะต้องบอกความสัมพันธ์ของตัวแปรต้น หรือสิ่งที่ต้องการจะศึกษา ตัวแปรตาม ตัวแปรอิสระได้ เมื่อต้องสรุปผล
ขั้นตอนต่อมาคือ การทดลองหรือตรวจสอบสมมติฐานว่าสอดคล้องเป็นความจริงหรือไม่ โดยส่วนใหญ่ในการทดลองจะมีการออกแบบการทดลองอย่างถูกต้องเป็นระบบ รวมถึงการจัดชุดทดลองสองรูปแบบ คือ ชุดควบคุมและชุดทดลองที่มีการเพิ่มลดระดับตัวแปรต้น เพื่อให้ผลการทดลองออกมาอย่างแม่นยำและถูกต้องค่ะ สี่ การวิเคราะห์ข้อมูล เมื่อทำการทดลองหรือตรวจสอบสมมติฐานในขั้นตอนที่ สาม เสร็จแล้ว จะมีการบันทึกข้อมูลเพื่อสังเกตการเปลี่ยนแปลง หลังจากนั้นจะนำมาทำการวิเคราะห์และอธิบายถึงความสัมพันธ์เกี่ยวกับสมมติฐานที่ตั้งไว้และผลการทดลอง
ห้า การสรุปผล ขั้นตอนสุดท้ายคือการสรุปผล โดยจะนำข้อมูลที่ได้จากการวิเคราะห์ในขั้นตอนที่สี่ รวมถึงข้อมูลในชั้นตอนหน้า มาสรุปผลว่า ผลการทดลองสอดคล้องกับสมมติฐานที่ตั้งไว้หรือไม่ ก่อนจะมารายงานและนำเสนอในรูปแบบต่างๆ เพื่อเผยแพร่ความรู้ให้ผู้อื่นรู้ต่อไป
สวัสดีค่ะ นี่ก็คือตัวอย่างวิธีการทางวิทยาศาสตร์ของพวกเราในการตั้งปัญหา อย่างแรกเลยที่เราตั้งก็คือทำไมเมื่อใส่ไฮเตอร์ลงไปในน้ำอัดลม น้ำอัดลมจึงเปลี่ยนสี แล้วสีของน้ำอัดลมที่เปลี่ยนไปนั้นคือสีอะไร ซึ่งพวกเราได้ตั้งสมมติฐานไว้แล้วว่า เมื่อเทไฮเตอร์ลงไป น้ำอัดลมจะเปลี่ยนสี และเปลี่ยนสีเป็นสีขาว นี่นะคะอุปกรณ์ของเรา น้ำอัดลมไฮเตอร์ แล้วก็ถ้วยค่ะ อืมอืมอืม ปึ้ง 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 จะอะไรขนาดนั้นนี่นะคะขอไปทีหนึ่งขอใช่เราต้องใส่ลงไปนะคะเพื่อที่เราจะทำการทดลอง อืมพุ่งค่ะพุ่งแล้วพุ่งแล้วต้องใจเย็นๆนิดนึงนะคะอย่าเขย่าอย่าตื่นตระหนกไม่งั้นมันจะเป็นแบบนี้ค่อยๆนะคะค่อยๆทีลงไปในภาชนะของเรา นี่นะคะ เป็นน้ำสีเขียวนะคะ ตอนแรกเป็นน้ำสีเขียว โอเค อ่ะต่อไปคิ้วของไฮเตอร์ละค่ะมานะคะ พร้อมนะคะพร้อมแล้วอ่ะมา เปิดเขาให้เปิดนะคะ เพราะว่าไฮเตอร์ค่อนข้างที่กลิ่นค่อนข้างจะแรง แรงมาก ค่อยๆอย่าอย่ากินอย่าดมด้วยกลิ่นแรง อ่ะทีเทียมเขียวอีกเหมือนจะไม่พอนะคะ ไฮเตอร์อีก อ๋อยังค่ะค่อยๆทีนะไฮเตอร์ต้องใส่ใส่อย่าเยอะมาก เพราะว่า เดี๋ยวมันจะ เปลืองนะ อ่ะค่อยๆหกแล้วเพิ่งบอกไปว่ามันจะเปลืองอ่ะ เฮ้ยค่อยๆค่อยๆเออ ทุกคนเห็นไหมคะ เห็นไหมว่ามันสีเปลี่ยน เฮ้ยสีเปลี่ยนทุกคนสีเปลี่ยนดูดูดูใช้ของแค่สองอย่างเขียวกับไฮเตอร์เป็นไปได้ยังไงครับที่สีจะเปลี่ยน จากสีนี้เป็นสีนี้ สีนี้ที่ว่าคือสีขาวจากสีเขียวค่ะทุกคน มันเป็นไปได้ยังไง เฮ้ย สรุปแล้วนะคะเมื่อเทไฮเตอร์ลงไปในน้ำอัดลมแล้วน้ำอัดลมเปลี่ยนสีเป็นเพราะว่าไฮเตอร์มีคุณสมบัติเป็นสารออกซิแดนต์ที่แรงมากซึ่งสามารถทำลายโมเลกุลของสีและสารให้กลิ่นรสในน้ำอัดลมได้ค่ะ
เรือกล้วยก็มีให้ขี่มานั่งซ้อนกับพี่ซิมาโยกมาโยก สกูตเตอร์พี่ก็มีให้ขับอะจับเอวพี่สิครับอะมาโยกมาโยก ดึกดึกพี่จะพาไปเที่ยวพาไปด้วยกันไหมครับอะมาโยก